วันนี้ยามาฮ่าให้คุณมั่นใจไม่เหมือนใคร
ห้าปีนะคะนะคะอย่ามาให้ห้าปี
ยามาฮ่าเท่านั้นรับประกันทั้งคัน ห้า ปีค่ะ
ดีกว่ายังไงอะ
มั่นใจกว่าด้วยคุณภาพและการดูแลระดับ วี ไอ พี จาก Yamaha Pro Care ตลอด ห้าปี
รับประกันดีจัดคุ้มค่านานถึงห้าปีห้าปีอย่ามาให้ห้าป
งั้นโอเค ยามาฮ่าคันนี้ค่ะ
ี
กลับมาเช็คตามระยะทุกครั้งนะคะ
รับประกันทั้งคัน ห้า ปี ต้องยามาฮ่าเท่านั้น
ที่ห้องประชุมสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์วัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์นางเยาวภาโตสงวนเป็นประธานในการประชุมพิจารณาคัดเลือกชุมชนองค์กรและอำเภอคุณธรรมต้นแบบโดดเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีคณะอนุกรรมการพิจารณาคัดเลือกจำนวนเจ็ดคนตามที่คณะอนุกรรมการส่งเสริมคุณธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์มอบหมายให้ทำหน้าที่ประกอบด้วยศึกษาธิการจังหวัดประชาสัมพันธ์จังหวัดนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดประธานหอการค้าจังหวัดนายกสมาคมนักวิทยุและโทรทัศน์จังหวัดเพชรบูรณ์และผู้ทรงคุณวุฒิโดยมีชุมชนคุณธรรมจำนวนห้าแห่งองค์กรชุมชนคุณธรรมเจ็ดแห่งและอำเภอคุณธรรมสามแห่งเข้ารับการพิจารณาสำหรับการขับเคลื่อนชุมชนองค์กรอำเภอคุณธรรมทางกระทรวงวัฒนธรรมนั้นได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องโดยเริ่มจากให้มีการประกาศเจตนารมณ์การพัฒนาการกำหนดปัญหาที่อยากแก้ความดีที่อยากทำร่วมกันลงมือแก้ปัญหาจนเกิดเป็นผลสำเร็จดำเนินชีวิตมีการประกาศติดตามประเมินผลยกย่องเชิดชูบุคคลที่ทำความดีทำให้สังคมดีขึ้นปัญหาต่างๆลดลงมีกิจกรรมตามหลักศาสนาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและวิถีวัฒนธรรมและมีองค์ความรู้ด้านคุณธรรมต้นแบบสามารถที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้ถ่ายทอดให้กับชุมชนอื่นๆมาศึกษาดูงานได้โดยที่ประชุมได้พิจารณาจากเอกสารผลงานและสื่อประชาสัมพันธ์รวมทั้งข้อมูลจากฝ่ายเลขานุการอนุกรรมการส่งเสริมคุณธรรมจังหวัดที่ลงพื้นที่เพื่อติดตามข้อมูลได้สรุปการดำเนินงานตามเกณฑ์การคัดเลือกที่ประกอบการขับเคลื่อนชุมชนคุณธรรมด้วยพลังบวรหรือบรมบ้านชุมชนวัดศาสนสถานโรงเรียนและราชการเจ็ดด้านความสำเร็จในการขับเคลื่อนชุมชนด้วยมิติหลักธรรมทางศาสนาโดยที่ปัญหาต่างๆเช่นยาเสพติดโจรกรรมหนี้สินสิ่งแวดล้อมไม่มีหรือลดลงไม่น้อยกว่าร้อยละห้าสิบของปีที่ผ่านมาความสำเร็จในการขับเคลื่อนชุมชนด้วยมิติหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเช่นมีกลุ่มอาชีพกลุ่มออมทรัพย์กลุ่มจิตอาสาทำความดีกลุ่มภูมิปัญญามีศูนย์การเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ความสำเร็จในการขับเคลื่อนชุมชนด้วยมิติวิถีวัฒนธรรมไทยเช่นมีแหล่งเรียนรู้ทางศิลปวัฒนธรรมการต่อยอดผลิตภัณฑ์ชุมชนผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทย ซีพอต การพัฒนาต่อยอดเทศกาลประเพณีของชุมชนเพื่อสร้างคุณค่าทางสังคมมาตรการในการดูแลควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า การกระจายข้อมูลข่าวสารและบูรณาการงานและโครงการกิจกรรมด้วยหลักการบวรโดยประชาชนในชุมชนได้เข้าร่วมและได้รับประโยชน์ในโครงการหรือกิจกรรมอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมและในด้านของความพร้อมด้านการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจทั้งในด้านแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมทางธรรมชาติมีจุดเช็คอินที่พักมีมัคคุเทศก์ท้องถิ่นมีแพ็กเกจท่องเที่ยวและสื่อประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวซึ่งคณะกรรมการได้ร่วมกันพิจารณาคัดเลือกให้ชุมชนคุณธรรมวัดโคสาบ้านท่าช้างตำบลห้วยไร่อำเภอหล่มสักเป็นชุมชนคุณธรรมต้นแบบโดดเด่นวิทยาการอาชีพวิเชียรบุรีเป็นองค์กรชุมชนคุณธรรมต้นแบบโดดเด่นและอำเภอวังโป่งเป็นอำเภอคุณธรรมต้นแบบโดดเด่นโดยหลังจากนี้จะนำรายชื่อชุมชนองค์กรและอำเภอดังกล่าว